สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมรถพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Hino สิงห์ไฮเทคนะครับ สมอเงินนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รหัสก็ FM2K นะครับ รอใส่มันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเย็นนะครับ มันในลานก็ ประมาณนี้นะครับ น่าจะพอพ่วงหนึ่งพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เสี่ยหนึ่งนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการ ถ่ายทำนะครับ เสี่ยก็เป็นคนใจดีนะครับ เป็นเจ้าของร้านด้วยนะครับ ใครสนใจอยากมาเทมัน ที่นี่ก็ยินดีนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล นะครับ หลายๆคนก็ทราบนะครับว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเรา มาชม รายละเอียดนะครับ รู้สึกว่าคันนี้ Dear dump&truck จะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สวยนะครับ คันนี้ เป็นรุ่นที่ ฮิตครับ ไม่ตกรุ่นเป็นนะครับ ด้วยหัวที่ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ ความสวย มาชมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นเสี่ยนะครับ เสี่ยครับ รถวางเครื่องอะไรครับ P11 320 เกียร์ล่ะครับ เกียร์อีตัน โอ้โห สุดยอดนะครับ คันนี้เปลี่ยนหัวใจมาแล้วนะครับ รหัสเดิม เป็น HINO FM 2K นะครับ 2K ก็ เห็น FC เคยบอกว่าเป็นเครื่องเดิมมัน 240 นะครับท่านผู้ชมครับ 240 ไม่เกิน 26 นะครับ ตัวนี้ แต่คันนี้เปลี่ยนหัวใจมาใหม่แล้วนะครับ วางเครื่อง P11C นะครับ 320 แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อีตันฟูลเลอร์นะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับท่านผู้ชมครับ รถ ถ้าเปลี่ยนหัวใจมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมการทำงานนะครับ ราคามันช่วงนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าวัดเปอร์เซ็นต์ก็จะได้หลายตังค์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมกันใกล้ๆนะครับ เครื่อง ตัวนี้ก็ โมมาเยอะนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นกระทะเรเดียนยางเรเดียนแล้วนะครับ หัวใจเขาใหญ่นะครับ ใหญ่จัดนะครับ สุดจัดนะครับคันนี้ ดูเครื่องครับ สุดยอดครับดูครับ ชอบคือแคปซีเขาเป็นแคปซีใหญ่แล้วนะครับไม่เว้าแล้วนะครับ ไม่เว้าเหมือน 3M นะครับ ดูครับแคปซีเขาเป็นแท่งเดียวใหญ่ยาวมาเลยนะครับ เป็นแคปซีตัวเดียวกันกับ Hino Mega นะครับ ตัวนี้เพราะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมี Hino Mega เกิดขึ้นนะครับ มันจะมีรหัส FM2K กับ FM2P นะครับ สิ้นสุดที่ FM2P นะครับ นี่ก็เป็นเบรก ทิฟฟี่นะครับทิฟฟี่ ตัวจามลมนะครับตัวนี้ นี่ก็เป็น กล่องสัมภาระนะครับ เอาไว้เก็บของ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนหัวใจใหม่มาแล้ว ช่วงล่างก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่าง ZM นะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตได้จาก เพลาข้างเขาไม่เล็กแล้วนะครับเพลาข้างตัวนี้จะใหญ่แล้วนะครับ ลดหุ่นได้นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ หุ่นไม่ว่าจะเป็นหุ่นตัวแม่ตัวลูกนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวแม่ก็เป็นกระบะ เลดนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลดสมัยเก่านะครับ แบบเก่านะครับ แล้วก็ มีต่อรั้วขึ้นไปนะครับ2 เส้นนะครับ ต่อรั้วขึ้นนะครับ มัน balance กันนะครับ ดูตัวลูกครับ ตัวลูกก็จะเป็น กระบะเหล็กนะครับตัวนี้ ก็เป็นหาง3คานนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาสังเกตนะครับ ว่า ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นระบบถุงลมนะครับ ส่วนตัว Dear dump&truck นะครับ ในเรื่องของความคิดนะครับ เดี๋ยว Dear dump&truck ก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ บั้นท้ายก็ สวยนะครับดูครับ บั้นท้ายเขา ตัวนี้ก็เป็นกระทะเรเดียนยางเรเดียนทั้งหมด22เส้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้มาถึงจุดที่ Dear dump&truck บอกท่านผู้ชมนะครับ สงสัยน่าจะเป็น ลมรั่วนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ยางรั่วนะครับลมรั่ว นี่ครับ ปกติเมื่อก่อนเราจะเห็น3คานนะครับ3คานเนาะ3คานแต่ เพลาคู่หน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นระบบถุงลมนะครับ ผมเห็นบางคันนะครับใช้นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อ เวลาเราวิ่งรถเปล่านะครับ เราสามารถใช้ถุงลมยกได้นะครับ ยกขึ้น เพื่อวงเลี้ยวในการ ถอยหรือการเลี้ยวนะครับ มันจะไม่กินยางนะครับแล้วก็เซฟยางได้ด้วย นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับถ้าเราใส่ถุงลมนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบแหนบ ก็ จะยกไม่ได้นะครับ แต่ การรับน้ำหนัก การถ่ายเทน้ำหนักของตัวลูกก็จะดีกว่านะครับ ก็คือสามารถรับน้ำหนักได้เต็มที่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อดีของแหนบก็คือ มันรับ ทุกช่วงนะครับน้ำหนักไม่ลง เพลาใดเพลาหนึ่งนะครับอันนี้คือรับทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นถุงลมเนี่ยครับก็คือรับน้ำหนักได้เหมือนกันแต่อายุการใช้งานนะครับสักพักหนึ่งถุงลมก็จะรั่วนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของ Dear dump&truck นะครับไม่ได้ว่าถุงลมไม่ดีนะครับถุงลมก็มีข้อดีของมันนะครับก็คือ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่า เราจะไปใช้แบบไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้รถแบบไม่สมบุกสมบันนะครับ ก็คือใช้แบบ safe แนะนำให้ใช้ถุงลมนะครับ แต่ถ้าใช้งานสมบุกสมบันหน่อยนะครับ ลงเหวลงเขาลุยป่าลุยฝนนะครับก็แนะนำนะครับให้ใช้เป็นแหนบจะดีกว่านะครับใครที่ใช้ ทำ ไล่ยางนะครับ แนะนำให้ใช้แหนบนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู บั้นท้ายตัวลูกเขานะครับนี่ บั้นท้ายตัวลูก อาจจะย้อนแสงหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ รถตักก็ต้องเทมัน ใส่รางนะครับเพื่อเอาดินออกนะครับ เวลาเรา เอาไปเทมันจะได้เนื้อเยอะนะครับ หมายถึงว่าไม่โดนหักดินด้วยนะครับ นี่ครับ Dear dump&truck ใฝ่ฝันนะครับท่านผู้ชมครับว่าวันหนึ่งนะครับถ้าไม่สมหวังกับอาชีพหลักของตัวเองนะครับ ที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ Dear dump&truck ก็อยากจะมีรถสักหนึ่งคันนะครับ เราจะขอเป็นนายตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเรื่องงาน มีวิ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะครับท่านผู้ชมครับ พอดี Dear dump&truck มีอาเป็นเสมียนนะครับ เสมียนเกี่ยวกับการ ตั๋วรถนะครับ ไปใส่อะไรวิ่งอะไรนะครับ แล้วแกทำงานมาไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้วนะครับ ประสบการณ์อา Dear dump&truck ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะครับ อยู่แค่เราตัดสินใจว่าจะไปทำ เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็นิ่งๆก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่อยากตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ เพราะว่า ตัดสินใจก็ได้เพียงหนึ่งครั้งทุกอย่างจะเปลี่ยนนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราตัดสินใจจะทำสิ่งนั้นแล้ว สิ่งนั้นจะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับ คือการตัดสินใจทำอะไรลงไปต้องคิดดีๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ Dear dump&truck ก็ ยึดอาชีพหลักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ ค่อนข้างที่จะคงทนถาวรนะครับ อันนี้ก็ เล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ ท่านผู้ชม ได้ฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับนี่ครับนี่ ชอบนะครับ รักรถมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หางก็สวยนะครับดูครับ ไม่ผุเลยนะครับ หางสภาพโอเคเลยนะครับ รถก็ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ทะเบียนเดียวกันกับอู่เลยนะครับ รถ นี่ครับ อู่ก็ต่อมาจากอู่นี้นะครับ ตัวลูก ทะเบียนก็จังหวัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม ตัวแม่ฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ดูครับ น้ำมันสุดจัดนะครับ ครับมีเนียมสุดยอด สวยนะครับ เสียใส่มันไปลงไหนครับ ห้วยบง อ๋อ ร้านเสียหนึ่งใช่ไหมครับ อ๋อ พอดี เสียหนึ่งแกมีหลายร้านนะครับ ยอมรับนะครับในความสามารถของเสียนะครับ สุดยอดนะครับ รถก็ไม่พอวิ่งนะครับ ก็เลยต้อง ใช้รถเพื่อนๆนะครับ มาช่วยกันวิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ข้างใต้ตัวเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ ปั๊มอาจจะมีรอยเยิ้มนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับรถใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ